สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตราแคทเธอรีน กาแฟลดน้ำหนัก สูตรไม่มีน้ำตาล คอเลสเตอรอล 0% นี่นะครับ ซองมานี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมด 5 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 15 กรัม ซื้อมาราคา 69 บาท สั่งซื้อทาง Shopee นะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงกาแฟ กาแฟอาราบิก้า 100% แอลคาร์นิทีน ครีมเทียมจากนมถั่วเหลือง สารสกัดจากผลส้มแขกและพรุน สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากชาเขียว จัดจำหน่ายโดยบริษัท ICC International จำกัดมหาชน เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร กาแฟแคทเธอรีนแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราชงแบบร้อนให้ดูก่อนเลยนะครับ กาแฟแคทเธอรีน 1 ซอง 15 กรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ 130 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น กาแฟแคทเธอรีน 1 ซอง 15 กรัมนะครับ น้ำร้อนไปจะจัดนะครับ 80 ml โอ้ กาแฟหอมสุดๆเลยนะครับ หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ประโยชน์และข้อดีของกาแฟแคทเธอรีน ช่วยลดความอยากอาหาร ช่วยควบคุมน้ำหนัก บล็อกไขมัน ช่วยทำให้หุ่นดี กาแฟแคทเธอรีน กาแฟเปลี่ยนไซส์ ลดความอยาก บล็อกไขมัน สร้างหุ่นลีน LS ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ